นะครับ
จระเข้
จระเข้ตัวไหน
มีพี่จระเข้มีน้องจระเข้ มีพ่อจระเข้มีแม่จระเข้
หรอ แล้วนั่นเลขอะไรนะเขียนเลขอะไรไว้อะ
เลข5เลข5กับเล
สี่ป่ะใช่ไหมอ๋อ
ข 4 กับเลข3เลข 1 ไทย
เลขอะไรฮะอ๋อ เลขอะไร
เลข1อาราบิก เลข2อาราบิกเลข3อาราบิก
โอ้โห
เลข2ไทย
<laughs> เก่งจัง อืม
เลข3เลข6ไทย
โอ้ very good <laughs> แล้วนั่นไคโอวาดจระเข้เองเหรอ
แม่หนูจำมาได้อันเนี้ย
ไหน
อันนี้อะไร
เลขแปดนี่รู้ใช่ไหม
เลข8
เลขแปดอาราบิกป่ะ อืม เก่งจังเลยตบมือก่อนตบมือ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  อายุเท่าไหร่แล้ว
ที่10 ขวบ
อายุ4 ขวบ 2 เดือน
อายุ4 ขวบ 2 เดือน
พูดยังไม่ชัดเลย
ก็โตแล้วเย่เย่เย่
<laughs> เออ
เย่ก็โตแล้วนะครับกันบ้างเก่งเย่
ต้องกินนมเยอะๆใช่ป่ะอืมอืม
ใช่
bye bye กัน bye bye มองกล้องด้วย
บ๊ายบาย
bye bye จุ๊บ
แม่โทรหาคุณเหมียว
จุ๊บ
แม่โทรหาคุณเหมียวอีกหนูว่าจระเข้แล้วเนี่ย
<laughs> เคเคเคแค่นี้แหละ